สวัสดีครับผมนะฮะ Hello โรโร one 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 two three เสียงดังไปหน่อยเฮ้เอ่อ ต้องปรับในเกมใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย โอเคช่างมัน เอาฮะ ผมก็จะมาเล่นเกม Hello Hello one one two three สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม Lego นะฮะ Lego Harry Potter เออ นั่นแหละ ใน part ที่สองนะฮะ เรามาต่อใน part ที่สอง ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ นี่คงเป็นรอนสินะ โอเค ไป โอ้ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ฮอกวอตส์ เอา ไอ้รอนมึง มาชนกูทำไมเนี่ย แว่นกูหักเลย นั่นก็คงจะเป็นเฮอร์มินี่ แกนเจอร์ เอ๊ะหมวกเปลี่ยนเป็นกบซะงั้นนะฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เราก็กำลังมุ่งหน้าสู่ฮอกวอตส์ แฮกิดมารับเราด้วยโอเค เฮ้ย โอเคครับ เราก็กำลังเข้าฮอกวอตส์แล้ว ว้าว ไอมอนฟอย โอเคฮะ เราเข้ามาแล้ว เราก็จะมาเลือกบ้านใช่ไหมเนี่ย หมวกเลือกบ้านใช่ไหมหมวกคัดสรร ก็จะมีบ้านกริฟฟินดอร์ เรเวนคลอ พัฟเฟิลพัฟ แล้วก็สลิธีริน โอเคครับ มีบ้านสี่หลัง กริฟฟินดอร์ สลิธีริน ไม่เอาสลิธีรินกริฟฟินดอร์ ฮะ ดับเบิลดอร์ โอเค เรา ต้องไปดูห้องพักใช่ไหม บันไดเปลี่ยนเองได้ด้วย เท่ว่ะ โอเค เราอยู่ในห้องแล้ว เรามีคาถาอะไรมั้ง มีเว้ย เอ่อ เดี๋ยวปรับเสียงหน่อย เสียงมันดังไปหน่อย สักห้า โอเคเลย อ่ะฮะ หนึ่ง หนึ่งอัน เปิดให้หมด โอ้ ระเบิด ทำลายข้าวของ เออเชื่อ เอา เฮ้ย มันลงไปในกล่องได้เหรอ ลงมาทำอะไรวะ ลงแล้วขึ้น เก็บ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  โอเค ครบ อ้าว go bridge เฮ้ยเชื่อ เรียบร้อย เอา โอเค เราจะ อ๋อ กดค้างเป็นการเล็งฟ้าสได้อะไรมาเนี่ย รอน ฮอกวอตส์ รอนในชุดฮอกวอตส์ อ๋อ โอเค โอเค เก็บเก็บเก็บ ไป อ่า อันนี้เป็นห้องโถงใช่ไหม มีอะไรให้เล่นบ้าง หมากรุกพ่อมด อ่าฮะ ทำอะไรได้ อ่ะ ให้ดู เอาไปเขียนหน้าซะงั้นนะ เก็บเก็บเก็บ เอ้ย มีอะไรเนี่ย เทน้ำใส่แก้วด้วย เออเว้ย เจ๋งเว้ย อ่าฮะ เอา อะไรอ่ะ เอา มันเก็บเสื้อผ้าใช่ไหมเนี่ย งับ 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 โอเค เรายังมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ข้างหลังนั้นมีอะไรไหม อะไรวะ Gryffindor Boy คืออะไรไม่รู้ ได้เก็บมาแล้ว อ่า นี่ยิงได้ไหม ยิงได้ มีอะไร ยิงได้ไหม ไม่มีอะไรละ เอ่อ ทำอะไรได้ อ๋อ ให้มันกลับคืนร่างเดิม ตอนแรกมันโดนโซฟานี้แดกไปใช่ไหม โอเค เสียงอะไรกระโดด เสียงอะไรกระโดด เสียงอะไรกระโดดมอยมอยมอย แล้วเราจะต้องทำอะไร มีอะไรยิงได้ อ๋อ ยิงได้ กด H อ๋อ เอา อ๋อ เอากางเกงมันมา แล้วให้ไอ้ตู้นี้มันแดก งับ ไอ้ปลุกดอกไม้ได้ด้วย เฮ็ดเคเท่จริง ปะออกไปข้างนอก เก็บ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  อันนี้คนเฝ้าประตูเราใช่ไหม โอ้ ฮ่าฮ่า ทำอะไรได้บ้าง เก็บเก็บเก็บ ทำอะไรได้บ้าง เก็บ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  เรายังไม่มีเวทมนต์อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ อันที่สาม โอเค นี่ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว นี่ อันที่สี่ โอเคให้ให้ให้ เอ้ยมีงูมาด้วยนี่อันที่ห้าอยู่นี่ ได้โกบริชเก็บซะ โอเคอันที่ห้า ครบแล้ว save save ทำอะไรได้ <laughs> ไม่มีอะไร เอา โทษโทษ ลงไปนี้ใช่ไหม โอเค บันไดถูกเปลี่ยน เราไม่รู้ทำอะไร ต้องแก้ปริศนาโดยใช้รอนเรียกสแคบเบิลออกมา รอนสแคบเบิลฉันเลือกนาย จ้า อึจ้า เอาเปิดห้องหมา อ๋อ ไล่เป็นคนคนเปลี่ยนบันไดใช่ไหม น่าจะ มาแฮร์รี่ ไฮ อ๋อเป็นคนเปลี่ยนบันไดจริงด้วย แล้วเราก็ต้อง ลงไปไอ้ใสๆพวกนี้ก็ต้องใช้ตัววิญญาณเก็บนะครับ เราเก็บไม่ได้เราเป็นคน เออมีอะไรยิงได้ไหม อะไรวะ มันเคลื่องอะไรออกมา อ๋อควิกดีด เก็บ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  มีอะไรยิงได้ไหม ยิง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  โอ้เพียบเลย เก็บไม่ทันอีกกู โอ้ทัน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  ไปเข้าทางนี้ อึเซอร์มีไหมมี เก็บให้หมดงกงก ปลูกต้นไม้หน่อย ดอกไม้ดอกไม้ไม่ใช่ต้นไม้ เออเราต้องไปทางไหน โอเค ต้องเข้าไปทางนี้ อ่าฮะ เก็บเก็บ ทางนี้ไปไม่ได้ มีต้นไม้ปิด นี่ ไปทางนี้ โอเค ไปไหนต่อ เก็บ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  ทำอะไรไม่ได้ ไปทางนี้ อ๋อ เราจะมาเรียนเวทมนต์คาถาแรกใช่ไหม คาถาอะไรเนี่ย วิงการเดียมเรดิโอซ่าแน่เลย <laughs> รัน วิงการเดียมเรดิโอซ่า วิงการเดียมเรดิโอซ่า เอ้ย ไม่เห็นจะลอยเลย เฮ้อ มันทำเพื่อนมันลอยดู อ้าว ไปติดอยู่ข้างบนหมดเลย เรามีอะไร ต้องไปช่วยเพื่อน โอเค ไหน ได้คาถามาแล้ว วิงการเดียมเรดิโอซ่า ลอง โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ วิงการเดียมเรดิโอซ่า จุดเทียนกัน อ่า อันนี้ให้ทำอะไร ยก อ๋อ ช่วยเพื่อนออกมาได้แล้วหนึ่งคน หนึ่งคนนะ เราต้องมาช่วยอีก เออเฮ้อ เรา มันมีอะไรให้เล่นเยอะเว้ย ยิงได้ด้วย อะไรวะ รูปวาด อ่าฮะ อ่า เราต้องต่อบันไดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว เรายิงไอ้พวกนี้ ฟู่ฟู่มีงูด้วย เอามาทำบันไดก่อนดีกว่า โอเค อ่า อันนี้ต้อง อ่า แค่นี้ก็น่าจะปีนขึ้นได้แล้ว ออกมา อ่าฮะ แล้วเราจะต้องทำอะไร มันไม่มีมือ มืออยู่ในรูปแน่เลย ยิงได้ หลบสิร้อน โอเค อ่าฮะ ออกมาแล้ว เราต้องประกอบ อ่า ได้มือมาแล้ว ยก จับ หมับ เรียบร้อย คนที่สอง โอเค สำเร็จ เก็บ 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 งกไว้ก่อน เออ จุดเทียนหน่อย อะไรวะ มันคืออะไร เทียนเหรอ อันนี้อะไร อ๋อ จัดหนังสือ อันนี้ยิงได้ จำได้ ยิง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  โอ้ ยิงทีเดียวสี่อันเลย เอ่อ อันนี้คืออะไรวะ หัวเหรอ อันนี้ อ๋อ น่าจะให้ประกอบใช่ไหม อ่าฮะ อ่า หัว ให้มันถือเหรอ ให้ทำอะไร อ๋อ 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 แล้วเราก็ยกไอ้นี่ แล้วไอ้หุ่น อ๋อ โอเค ช่วยได้แล้ว คนที่สาม สำเร็จ เย่ ได้อะไรเนี่ย วิงการเดียม เรดิโอซ่า อันล็อกเก็ต ปลดล็อกเวทมนต์คาถา วิงการเดียม ได้โกรบิดมาหนึ่งอันด้วย เย่ เฮ้ย เร็ว เก็บ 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 งกนั่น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  กระโดดลงไปเลย เย่ ขอบคุณครับศาสตราจารย์ กูไปละ ออกทางนี้ อ้าว อ้าว เอาลงมาให้มัน โอเคนะ โอเคนะ อ่าฮะ ไป อ่าฮะ อันนี้ทำอะไรได้วะ เฮ้ย มันแต่งหน้า <laughs> ก็กวนเลยว่ะ มีอะไรให้ ไม่มีอ่ะ อ่าฮะ อันนี้ก็มาป่วนห้องนี้แหละ จุดเปิดไฟได้ เปิดไฟได้ อ่า หนังสือเหรอ น่าจะสีเหมือนกัน โอเค นี่ไง ทำลายเลย ทำลายแล้วก็เก็บใส่เข้าที่เดิมเนี่ยนะ เออ ดีเว้ย ทำลายเพื่อ ห้องนี้มีอะไรเล่นบ้าง มีเว้ย เอาอ๋อ มีจุดไฟ มีเก้าอันเหรอ มีช่วยคนด้วย อ่าเรายังทำอะไรไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย อันที่สอง จ้าอันที่สาม อ่ะเรียง อะไรอ่ะโอ้ นี่ไง เอา อ่าปลูกต้นไม้หน่อย ย่า จุดไฟจุดไฟ อันที่ห้า อันที่สอง อีกอัน อันที่หก ยังไงอีก มีตรงไหนอีกวะอะไรเนี่ย หอเรียนหนังสือ เก็บเก็บเก็บ อ๋อไปนู้นดีกว่าทำภารกิจกัน อ่าเราจะต้องเรียงบล็อกให้เหมือนกันในรูปงั้นเหรอ น่าจะใช่นะ อันแรก อันแรกอันที่สอง โอเคเราเห็นอะไรวะ เกะกะลูกตา จุดเทียนปลูกดอกไม้ให้ด้วย อ่าฮะแล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้าย โอเคครบ เปิดไหมเปิด ไปกันเลย อ่าอันนี้ คืออะไรเกะกะ โอเคใช่ เก็บ งก เก็บ เก็บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคอันนี้เรามีอะไรให้ทำอีกว่า เฮ้ยอะไรอะ ฮะ มีสี่อัน มันคืออะไรอ่ะสองอัน อ่ะฮะ เรา ยิงยิงยิง คือชา โอเคจุดไฟหน่อย อ๋อ เราต้องเข้าประตูนี้ ต้องแก้ปริศนาตรงนี้ใช่ไหม มีอะไรวะ อืม โอเคยิงหน่อยยิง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  เสื้อ อ่าเราต้องประกอบอีกแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ต้องใช้แก๊ส สแคปเบิลเอาเอาเอา ต้องใช้สแคปเบิลของรอน เพื่อไปดันหัวของไอ้นี่ออกมา มาเอากดผิดโอเคสแคปเบิลฉันเลือกนาย ไปเร็ว เอ้ยจ้าโอเค เอาเฮอร์มินี่แกนเจอร์ก็ประกอบได้ปะวะ เฮ้ย ไป ไป โอเค เอ้ยจ้า มาห้องลับถูกเปิดแล้ว อ่าไปอันนี้ ต้องให้เฮอร์มินี่แกนเจอร์เล่นบนล่างขึ้น บนล่างล่างขึ้น ได้อะไรวะว้าว เพียบเลย เปลี่ยนเป็นแฮร์รี่เหมือนเดิมดีฝ่า ไป เราต้องทำอะไรอีก มีอะไรให้เล่นอีกไหม อ๋อฮะ อ่ะทำอะไรได้วะไม้กวาดว้าทำความสะอาดนี่เอง อ๋อมีอีก โอเค แล้วเราทำอะไรได้บ้าง เราทำไอ้หุ่นพวกนี้ยิงได้เอ้ยมันเปลี่ยนชุดเท่ดีเว้ย ไฮ เอาไม่ใช่ แมวยิงแมวแม่งเลย อ่าอันนี้ทำอะไรได้วะ อ๋อ เปลี่ยน เป็นฝนตก แล้วนี่อ่ะ มีอะไรออกมาด้วย เออ ไอ้นี่มันคือทำอะไรได้วะ อ่าอ่าเอามาประกอบไอ้พวกนี้ก่อน เออ ประตูเปิดแล้ว เราเก็บ เอาทำอะไร เอาทำอะไรเอาทำอะไร ที่มือ ไม่ใช่ และอันนี้คือ อะไร ไหน เฮ้ย มันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ เอาเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด <laughs> เท่ดีเนาะ อืม เก็บ เอาล่วงเลยกู ตาย <laughs> อะไรวะน่ะ อืม ไปดีกว่า เสียเวลามามากพอแล้ว โอเคเข้าไป อิเชียโอ้ งานกินเลี้ยงนี่เอง มันฝอยอะ อ้าว เฮอร์มินี่เกนเจอร์ มี มีเรื่องแล้ว ยักษ์โทบุก <laughs> ดูมันเอาน่องไก่มา เอาทางไหนวะ เอา เอาตบหน้ากันด้วย เอา ดับเบิลดอ โอ้ สวยเลย ร้อน ไปช่วย เฮอร์มินี่กันดีกว่า โอเค อันนี้เราต้องใช้เฮอร์มินี่ ในการ เล่นมัน ใช่ไหม ตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับผม ไอรอนก็จะมีหนู โอ้ย แก้ปริศนาแล้ว เกมนี้มีแต่แก้ปริศนาจริงๆ มีเจ็ดอันงั้นเหรอ รอน เรียกสแคบเบิลมา สแคบเบิลฉันเลือกนาย ไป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  เอาหนูมุดท่อ เออ ไปปิดวาล์ว อืด อ่า เร็ว มีหนึ่งวาล์ว มุดเข้าไป ชึบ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  อืส อ่า โอเคฮะ งกไว้ก่อน ยิงทุกอย่าง มา แฮร์รี่ มันจะทำอะไรเนี่ย ยักษ์โท เฮ้ย ดูมัน เอาหินมาบังไว้ ชิบหายแล้ว จุดนี่ก่อน เปิดไฟหน่อย มืด โอเค ทำบันไดแล้วใช่ไหม เฮ้ย โอเค มีเก้าอัน เอาล่วง เฮ้ยเชื่อ เอา ต้องทำอะไรโคมไฟ เอาไปจุดตูดหุ่นแล้วงั้นอะ ไฟไหม้ดิ อ๋อ แล้วเราก็จะได้อะไรมาวะ อ๋อ จุดนี่กัน อะไรเนี่ย มีไก่ สามชิ้น จะได้ของใช่ไหม สอง หาอีกชิ้นหนึ่ง สาม ได้อะไรมาวะ ชิ้นส่วนอะไร เก็บมาก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ประกอบ เป็น อะไรวะ อะไรไม่รู้ เอาไปวางไว้งี้อ๋อแล้วให้นี่ อวดเป็นก๊อปเลย เออ เออเท่ดีเว้ย create ดีอะ เฮ้ย เจ้ายักษ์โทรมันจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้ว ร้อนเราต้องรีบแล้วแหละ เอ่อ อะอะไรอะคืออะไร คืออะไรทำอะไรได้ เอา ทำอะไรได้ กรอบ คืออะไรวะ คือหลอดไฟ อ๋อ ทำอะไรได้ ฮะ เปิดไฟหน่อยมืด วิชา ที่ สามเหรอ อือฮึปลูกต้นไม้ เหลืออีกสองอัน มีนี่อันหนึ่ง มันมีอะไรเล่นเยอะเนาะเนี่ย ดาบ ทำอะไรได้ เอามาฟันกัน แค่นี้ โอเคเปิดไฟอย่างงี้ก่อน นี่ไง เย้ครบแล้ว ห้ามผู้ชายเข้าอ๋อนี่ ใช่ไหมเราก็เลยเข้าไม่ได้ เข้าได้เฉพาะผู้หญิงแล้วเราจะต้องทำอะไร รูปนี้ยิงได้ อืมเอ้ยมันมีชุดผู้หญิงนี่ อ๋อมันจะเปลี่ยนชุดให้เราเป็นผู้หญิงโอเคเร็วๆ ไป เราต้องไปช่วยเฮอร์ไมนี่ เอ้ย อะไรแต่งตัวเป็นผู้หญิงแค่เนี้ยเข้าได้แล้วเออ นี่ไงเฮอร์ไมนี่ มันร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ อ้าวเจ้ายักษ์โท เออ มันมอง มีสะบัดน้ำด้วยเออ อ้าว เจอกันแล้วหวด หนีเข้าห้องน้ำซะ เอาล่ะ เราต้องช่วยเฮอร์ไมนี่แล้วเอ้ยเอ้ย ดูไอรอน เออ ไม่รู้กูจุดไฟก่อน เก็บเก็บเก็บ จุดไฟ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ โอ้ย เออทำความสะอาดเนาะ เป็นเด็กที่รักความสะอาดมาก ให้ยักษ์มันหวดไป อะไรอะ เฮ้ย เบ๊ะ มึนดิมึน เอ้ยเราทำอะไร เอ้ยเท่เท่เท่ เอาไปเอาคืนไป นี่ไง นอนไปซะ ศาสตราจารย์สแนปกับศาสตราจารย์มอเตอร์มาเก่า เออมันนี่ออกมาแล้วโอ้ยอยู่ในห้องน้ำเน่าๆอ่ะ อะมีคาถาทำให้หอมด้วย เย้ก็ จบแล้วนะฮะสำหรับ part นี้ก็ไว้ต่อใน part หน้าแล้วกันเนาะใน part ที่สามก็ part สองก็จบแค่นี้นะครับก็ บ๊ายบายครับผม